สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้จะมาย้ายน้องถั่วพูนะคะ ทุกคนเอามาขึ้นบันไดลิงตรงนี้ไว้ก่อนนะ พอดีว่าเหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมงนะคะก่อนจะไปทำงานเนาะว่าจะทำบันไดลิงให้เสร็จก่อนให้เขาเลื้อยขึ้นบันไดก่อนนะคะ เป็นถั่วพูที่เราเลี้ยงไว้แล้วนะคะ ทุกคนจนเขาแบบว่า ออกใบออกกิ่งออกก้านแล้วนะ ก็เลยจะมาทำบันไดให้เขาก่อนเลยค่ะ เพราะเดี๋ยวเราจะทำค้างตรงนี้ขึ้นให้หมดนะคะ ผักก็คือจะได้เลื้อยขึ้นเป็นร่มเงานะ ผักค้างขึ้นค้างไปเลยจ้า เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน ว้าว หมดเวลาแล้วเหมือนกันนะคะสำหรับการทำสวนวันนี้ วันนี้ก็ได้เป็นบันไดลิงให้ถั่วพูนะคะ นี่นะเอาเก้าอี้ออกก่อนนะ นี่ค่ะ บันไดลิงให้ถั่วพูเดี๋ยวก็ถ้ามีเวลาว่างก็จะเอาไม้นะคะ มาต่อล้อมตรงนี้นะ นี่ออกแบบสวนอยู่ค่ะทุกคน ขางน้อยๆของเราใช้ได้เหมือนกันค่ะ เขาจะโตไวถ้ามีที่ให้เขายึดมือยึดไม้นะคะ ทุกคนนี่ถั่วพูของเรา เริ่มต้นวันละนิดจิตแจ่มใส บันไดลิงให้ถั่วพูจ้า